กำลังทหารจากหมวดรักษาความสงบเรียบร้อยชุดที่หนึ่งสังกัดกองพันทหารราบกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีนะครับเปิดปฏิบัติการท้ารบกับบ่อนพนันกลางป่าหมู่ที่สองตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับนำกำลังเข้าจับกุมนักพนันที่กำลังล้อมวงเล่นกันอยู่ในเพิงพักได้ตัวมาทั้งสิ้นสิบหกคนนะครับยึดเงินสดไพ่สองสำรับชิปแลกเงินแล้วก็กิฟผ้าใช้แทนเงินสดด้วย
ค่ะ สำหรับนักพนันทั้งหมด สิบสี่ คนนะคะซึ่งก็หลังจากนำตัวไปรวมกันแล้วเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมมีการชี้แจงนะคะว่าไม่เคยมีส่วนรู้เห็นหรือว่าเรียกรับเงินตามคำกล่าวอ้างของกลุ่มนายทุนยืนยันนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นใครถ้าหากว่าพบว่ากระทำผิดจับหมดค่ะไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวผมไม่รู้เรื่อง มีคนแอบอ้าง ว่าทหารเก็บตัว ผมไม่ใช่ตำรวจผมคือทหาร ผมบอกได้เลย ผมไม่ได้เก็บตัว ผมทำงานให้แผ่นดิน ถ้าผมบอกตำรวจผมไม่ได้ผมไม่เจอเพราะตำรวจรู้เห็นเป็นใจผมรู้
โอ้นี่แหละค่ะเสียงแข็งขันแบบนี้สมกับเป็น
ค่ะ
ชัดเจนนะฮะ
ทหารจริงๆนะคะนักพนันทั้ง สิบสี่ คนมีการถูกส่งไปให้กับพนักงานสอบสวนสภ.โพธิ์ทองทันทีค่ะ